โอเค คุณผู้ชมครับลองจินตนาการนะว่าเรามียาหนึ่งเม็ดแล้วสามารถกินได้อาทิตย์ละประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
อืม
ถ้ากินแล้วร่างกายจะแข็งแรง กล้ามเนื้อจะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เลยแล้วก็ทำให้คุณนอนหลับดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และมีเซ็กส์ดีด้วยนะฮะ ยานี้เนี่ยถ้าขายจริงๆเนี่ยราคาสักประมาณพันกว่าบาท แต่คิดว่าน่าจะแพงกว่านี้
อืม
คิดว่ายังไง คิดว่ามีไหม
เพราะมีข่าวดี
อืมครับ
ยานั้น
ครับ
มีอยู่แล้วครับ แล้วก็ฟรีด้วย
จริงเหรอ
ก็ยานั้นเป็นการออกกำลังกายนะครับ
อ๋อ
การออกกำลังการออกกำลังกายเป็นประโยชน์นี้ทั้งหมดต่อร่างกายของเราและสุขภาพของเรา แล้วก็ใน อี พี นี้ พวกเราจะพูดถึงสามสิ่งที่จะช่วยให้คนออกกำลังกายเป็นประจำนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชีวิตที่สมดุลครับ
ับ
เราสองคนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณมีชีวิตที่สมดุลครับ จะเจอกับเราได้ที่ YouTube นะครับ เราจะอัพวิดีโอทุกวันศุกร์เว้นวันศุกร์นะครับ ก็สามารถติดตามเราได้ครับ ซึ่ง episode นี้เราเจอกัน episode ที่เท่าไหร่แล้วคุณณรงค์
อี พี ที่หกนะครับ
อู้ไวมากนะครับ สตางค์และณรงค์เจอกับคุณผู้ชม อี พี ที่หกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึง สาม สิ่งสำคัญที่ทำให้เราออกกำลังกายแบบเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ขอย้อนไปใน episode ที่สี่ ได้พูดถึงว่าทำไมคุณณรงค์ถึงสามารถลดน้ำหนักได้นะครับ ไม่ถึงปีเลยนะ ลดน้ำหนักได้ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลกรัม เก่งมาก สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูย้อนหลังมากกว่านี้ episode ที่สาม เราได้พูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายก็สามารถไปติดตามได้นะครับ อย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะส่งสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้คุณผ่านหน้าจอครับอ่ะสำหรับ episode ที่หกนี้นะครับ สามสิ่งมีอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราสามารถออกกำลังกายได้แบบเป็น routine หรือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันครับ
ก็ผมคิดว่าสิ่งแรกคือเมื่อพวกเราแค่ทำตามสิ่งที่คนอื่นทำน่าจะไม่เป็นประโยชน์ พวกเราต้องหาสไตล์ของตัวเองนะครับ ก็หมายความว่าคุณต้องหากีฬาบางประเภทที่คุณชอบจริงๆ เพราะถ้าการออกกำลังกายไม่สนุกให้คน คุณจะไม่ออกกำลังกายเป็นเวลานานนะครับ ก็การออกกำลังกายมีหลายประเภทเลย น่าจะเป็นร้อยกว่าประเภทนะครับ ก็มีเทนนิส มีแบดมินตัน มีวอลเลย์บอล มีฟุตบอล มีขี่ม้า มีว่ายน้ำ มีมีกอล์ฟ มีไม่รู้มีเยอะแยะมาก มีจิมนาสติก ก็ทุกคนควรหาประเภทหนึ่งที่ชอบจริงๆ ที่เป็นสนุก แล้วก็ เพราะทุกประเภทเป็นประโยชน์ในการออกกำลังกายแล้วนะครับ
อืมถูกต้องนะครับ กีฬาทุกอย่างมีข้อดีนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัด แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่าหลายคนคิดว่าการมีซิกแพคนะครับ หรือว่าการที่แบบมีกล้ามเนี่ยทำให้เราร่างกายแข็งแรงแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ ถ้าพูดถึงข้างในเนี่ย มันก็จะมีการออกกำลังกายที่เราอาจจะไม่มีซิกแพคแต่ว่าเราก็แข็งแรงได้นะครับ ถ้าพูดถึงการออกกำลังกายถ้าบอกทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งนานมากใช่ไหมอ่ะเราจะพูดถึงวิ่งแล้วกันนะครับ วิ่งก็ดีนะ แต่บางคนเนี่ยบอกว่าขี้เกียจวิ่งก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ หรือถ้าบางคนชอบไปปั่นจักรยานก็ได้นะครับ แต่บางคนไม่มีจักรยาน หรือว่าบางคนคิดว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันเผาผลาญแคลอรี่ได้น้อย ก็อาจจะไปว่ายน้ำก็ดีนะครับ เพราะว่าการว่ายน้ำเนี่ยเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากๆ แต่ก็มีข้อจำกัดครับ อย่างเช่น ถ้าบ้านของเราไม่ได้ติดกับทะเล ไม่ได้มีสระว่ายน้ำบางคนต้องขับรถไปประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร เพื่อที่ไปว่ายน้ำบางคนก็ไม่สะดวกนะครับ หรือว่าบางคนออกกำลังกายคนเดียวเบื่อเบื่ออยากไปเล่นกับเพื่อนก็อาจจะใช้การเล่นฟุตบอล แต่ถ้าคุณชอบออกกำลังกายคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใคร ก็อาจจะไม่เลือกฟุตบอลนะ ก็เห็นว่าการออกกำลังกายทุกประเภท กีฬาทุกประเภทมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัด สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมต้องค้นหานะครับ สิ่งที่คุณออกกำลังกายแล้วมีความสุข มันเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลหรือว่ารายบุคคลเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ ประเภท ที่พวกเราเลือก แต่อีกอย่างหนึ่งคือ พวกเราต้องเลือกสถานที่เวลาแล้วก็จังหวะ ที่สะดวกสำหรับ ตัวเองนะครับ ก็สำหรับผม ผมออกกำลังกายตอนเช้าตีห้านะครับ ประมาณสัปดาห์สามถึงสี่ครั้งนะครับ เพราะเวลานั้นครอบครัวของผมกำลังนอนหลับก็ผมว่าง แล้วก็เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วประมาณเจ็ดโมงเช้า ผมรู้สึก ทำบางอย่างสำเร็จแล้ว ก็รู้สึกดีรู้สึกเอิ่มเริ่มต้นวันนี้อย่างดีแล้วนะครับ
อืมก็ถือว่า mission complete แล้วนะครับ ดีมากเลยผมอยากตื่นตีห้าแต่ไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> เช้ามากเลยครับ
<laughs>
นอกจากเวลาแล้วคุณผู้ชมต้องหาสถานการณ์แล้วก็สถานที่ที่เหมาะสมด้วยนะครับ อย่างเช่น หากคุณอยากจะวิ่งเนี่ยก็อาจจะต้องไปที่ที่มันกว้างนะครับ อย่างเช่นสวนสาธารณะที่คุณสามารถวิ่งได้ หรือถ้าหากว่าคุณเนี่ยต้องอยู่ที่บ้านไม่ชอบออกไปไหนนะครับ คุณก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้ อย่างเช่นการเล่นโยคะนะครับ หรือว่าดูคลิปดูวิดีโอแล้วก็สามารถเต้นแอโรบิกตามออกกำลังกายตาม cardio ตามก็ได้นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แล้วก็สถานที่ที่เหมาะสม แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย ก็ไม่ชอบออกกำลังกายอยู่ดีนะครับ คุณณรงค์ครับจะมีวิธีไหนที่จะกระตุ้นให้เราสามารถออกกำลังกายได้มากขึ้นบ้าง
สิ่งที่ผมจะแนะนำตอนนี้ใช้ในหลายสถานการณ์ได้นะครับไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเมื่อ ผมต้องทำสิ่งที่ผมไม่ชอบ ผมจะรวมสิ่งที่ผมไม่ชอบกับสิ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อ ผมต้องเรียนรู้เรื่องหนึ่งที่ผมไม่ชอบ ผมจะสร้างกฎสำหรับตัวเอง ว่า กินขนมที่ผมชอบได้ เฉพาะเมื่อผมเรียนรู้นะครับ อันนี้จะเป็น แรงบันดาลใจให้ผม เรียนรู้เพราะรู้ว่ากินขนมได้นะครับ ก็สำหรับการ ออกกำลังกายนะครับผมไม่ค่อย ไม่ค่อยว่างดูหนัง ก็ไม่ค่อยดูหนังนะครับ ก็ตอนนี้ผมดูหนัง แค่เมื่อผมออกกำลังกายนะครับอันนี้จะช่วยผมออกกำลังกายแม้ว่าไม่มีอารมณ์ สำหรับออกกำลังกายนะครับ
อืมถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากนะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับเดี๋ยวขออธิบายว่าดูหนังแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยอย่างไรนะครับยกตัวอย่างว่าเวลาที่คุณไปฟิตเนสนะครับมันจะมีจอนะครับหรือว่าเวลาคุณไปวิ่งเนี่ยคุณสามารถวางมือถือไว้ที่ลู่วิ่งดูหนังไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยเลยนี่คือสิ่งที่คุณณรงค์ทำนั่นเองนะครับถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยที่เราจะผสมผสานนะครับระหว่างที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบนอกจากนั้นเราสามารถให้รางวัลกับตัวเองด้วยนะครับอย่างเช่นคุณณรงค์เนี่ยก็กินของเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเราออกกำลังกายวันนี้วิ่งได้ห้าโลแต่ไปกินหมูกระทะแบบนี้ก็ไม่ช่วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการให้รางวัลเนี่ยก็ต้องให้รางวัลที่มันพอดีไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยกระตุ้นในการออกกำลังกายแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความพยายามที่เราออกกำลังกายนั้นมันคุ้มค่าที่เราจะทำนะครับ
อืม สิ่งที่สามคือพวกเราต้อง สังเกตความคืบหน้านะครับ
อืม
ก็เมื่อผมเริ่มออกกำลังกายร่างกายของผม แย่มาก ก็ วิดพื้นสองครั้งไม่ได้ วิ่งเกินห้ากิโลเมตรไม่ได้ว่ายน้ำเกินห้าร้อยเมตรไม่ได้ก็เหมือนร่างกาย ไม่แข็งแรงเลยแต่ตอนนี้ทำทำนี้ทั้งหมดสองสามสี่เท่าได้นะครับเพราะร่างกายพัฒนาแล้วแล้วก็ผมสังเกตความคืบหน้าแล้วก็อันนี้ กระตุ้นให้ผม ออกกำลังกายต่อไปเพราะเห็นเป็นประโยชน์สำหรับร่างกายจริงๆ
อืมถือว่าดีมากๆนะครับที่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีแอปพลิเคชันที่สามารถติดตามความคืบหน้าว่าเราออกกำลังกายวิ่งได้กี่กิโลเมตรแล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ไปได้เท่าไหร่นะครับถือว่าเราสามารถนำตรงนี้มาใช้ได้เลยนะครับนอกจากนี้หลายคนบอกว่าเพิ่งออกกำลังกายออกกำลังกายหนักมากแต่น้ำหนักไม่ลดสักทีอันนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่เพิ่งออกกำลังกายแต่น้ำหนักไม่ลดอยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยไขมันที่มันอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันอาจจะแปลงร่างเปลี่ยนไปเป็นกล้ามเนื้อนะครับซึ่งเจ้ากล้ามเนื้อตรงนี้แหละมันจะช่วยเผาผลาญนะครับให้ในอนาคตคุณสามารถลดน้ำหนักได้มากขึ้นกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งท้อนะครับออกกำลังกายต่อไปเราเป็นกำลังใจให้คุณนะครับอาทีนี้อยากถามคุณณรงค์หน่อยว่ามีวิธีในการเช็คได้อย่างไรว่าเราออกกำลังกายคืบหน้ามีวิธีไหนที่จะใช้แอปในการวัดแคลอรี่หรือว่าระยะทางได้ไหมครับ
มีหลายวิธีนะครับ
อือฮึ
เมื่อผมเริ่มผมใช้แอปที่เป็นฟรีเรียกว่า Map My Ride นะครับ แล้วก็อันนี้ บันทึกระยะทางเมื่อวิ่งหรือปั่นจักรยาน แล้วก็ จะประมาณแคลอรี่ที่เผาผลาญ ในเวลาออกกำลังกายนะครับ แต่ถ้าต้องการข้อมูลอย่างละเอียด ผมแนะนำใช้ Smartwatch นะครับ เพราะมีข้อมูลอย่างละเอียดมากๆนะครับ ก็ถ้าอยาก ซื้อ Smartwatch นะครับ ผมใช้ Xiaomi Band เจ็ด นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ น่าจะไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่มีข้อมูลเยอะแล้วก็ชอบนะครับ
อืมดีมากๆเลยนะครับหลายคนเข้าใจว่าฝรั่งเนี่ยชอบของแพงจริงไหม
ผมไม่รู้คนอื่นแต่เป็นเป็นผมเป็นคนประหยัดนะครับ
ดีมากครับเดี๋ยวใน episode ในอนาคตเราจะมีวิธี how to นะครับหาของที่ถูกแล้วก็ดีด้วยจากคุณณรงค์ในอนาคตก็ห้ามพลาดเด็ดขาดละกันอ่ะกลับเข้ามานะครับข้อดีของ
อือฮึ
Smart Watch นะครับมันสามารถวัดแคลอรี่ได้นะครับระหว่างที่เราเนี่ยออกกำลังกายนอกจากนี้นะครับมันมีฟังก์ชันที่ทำให้เรารู้ว่าวันนี้เรากินข้าวหรือกินอาหารเนี่ยในปริมาณที่เท่าไหร่ระหว่างวันอันนี้ก็คือเป็นข้อดีแล้วก็ที่สำคัญคือคุณสามารถซื้อ Smart Watch ได้ในยี่ห้อต่างๆที่ราคาไม่แพงและดีด้วยนะครับถ้าอยากให้เรารีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เผื่อในอนาคตเราจะได้รีวิวให้ละกันนะครับอ่ะนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่ทำให้คุณณรงค์เนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบ กิโลกรัมไม่ถึง หนึ่ง ปีนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบเคล็ดลับเหล่านี้ก็ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาได้ หรือหากคุณมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ เราก็จะตอบคุณแล้วก็จะทำใน episode ในอนาคตเพื่อที่จะบอกคุณนะครับ แต่เคล็ดลับในการลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมยังไม่หมด ในอนาคตยังมีอีกใช่ไหมครับ อืมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบอกคุณต่อไปนะครับ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ของเรานะครับ กับชีวิต
สำคัญ
ที่สมดุล Channel ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เราจะอัปโหลดวิดีโอ episode ใหม่นะ ทุกวันศุกร์เว้นศุกร์ก็อย่าลืมกดติดตามได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยสตังค์มีสมาร์ทวอทที่อยากจะให้คุณณรงค์ดูว่ายี่ห้อนี้ดีไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราต้องขอพักก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน episode ที่ เจ็ด นะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ